สวัสดีค่ะนักเรียนมาต่อกันที่แบบฝึกหัดอัตราเร็วคลื่นข้อที่ 7 กันเลยนะคะ มาดูที่โจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าน้องดายืนอยู่ที่ท่าน้ำสังเกตเห็นคลื่นผิวน้ำที่เกิดจากเรือวิ่งกระทบฝั่ง 20 ลูกคลื่นในเวลา 10 วินาที และทราบว่าอัตราเร็วของคลื่นผิวน้ำ 10 เมตรต่อวินาที อยากทราบว่าสันคลื่นที่อยู่ติดกันจะห่างกันเท่าไหร่นะคะ อ่านโจทย์จบแล้วมันมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะคะ สมมุติว่าพวกเราทำเอง อ่านโจทย์รอบแรกไม่เข้าใจ เราต้องอ่านซ้ำหลายๆรอบนะคะ เพื่อที่จะดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย ประโยคแรกนะคะ บอกว่าเห็นคลื่นผิวน้ำที่เกิดจากเรือวิ่งกระทบฝั่ง 20 ลูกคลื่นในเวลา 10 วินาที ตัวนี้มันจะหมายถึงอะไรนะคะ จำนวนลูกคลื่นที่เกิดขึ้นใน1หน่วยเวลา ความหมายมันก็คือความถี่ใช่ไหมคะ จำนวนลูกคลื่นที่เกิดขึ้นใน1หน่วยเวลาก็คือความถี่ เพราะฉะนั้นประโยคนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือความถี่นะคะ ความถี่ตัว f แต่เขาให้ว่า 20 ลูกคลื่นในเวลา 10 วินาที แต่ f ของเราหน่วยมันเป็นรอบต่อวินาทีหรือลูกต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตีโจทย์ตัวนี้ว่า 10 วินาทีมันมี 20 ลูก ถ้า 1 วินาทีล่ะมีกี่ลูกนะคะ ใช้หลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆก็ได้นะคะ 20 ลูก 10 วินาทีใช้เวลา 20 ลูก ถ้า 1 วินาทีก็ต้องใช้เวลากี่ลูกคะ กี่ลูก 2 ลูกนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น 2 ลูกต่อวินาที หรือ 2 รอบต่อวินาที หรือ 2 เฮิรตซ์นั่นเองนะคะ ต่อนะคะ อัตราเร็วของคลื่นผิวน้ำเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที อัตราเร็วก็คือตัว v นะคะ โจทย์กำหนดให้ อยากทราบว่าสันคลื่นที่อยู่ติดกัน เขาเอาความหมายมานะคะ เขาไม่ได้ถามเราตรงๆ สันคลื่นที่อยู่ติดกัน ความหมายมันก็คือความยาวคลื่นหรือตัวแลมดานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถามหาแลมดา มี v มี f มีแลมดา เพราะฉะนั้นสมการที่ใช้ในการคำนวณก็คือ v เท่ากับ f แลมดานะคะ v เท่ากับ f แลมดา แทนค่าค่ะ v เท่ากับ 10 นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ F เท่ากับ2แลมดาต้องการหาค่าแลมดาออกมานะคะ ย้าย2ไปจากคูณเป็นหาร 10 หารด้วย2เพราะฉะนั้นแลมดาหรือความยาวคลื่นหรือสันคลื่นที่อยู่ติดกันจะห่างกันเท่ากับ 5 เมตร นะคะ อันนี้คือข้อ 7 อย่าลืมทำลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ